พี่มิมมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ขอโทษทีนะจ๊ะพีคที่ทำให้ตกใจอะ พี่กลัวว่าพีคจะเหงาพี่ก็เลยเอาหนังสือมาให้อ่านนะจ๊ะ พี่ไปถามเพื่อนที่ท้องมาเขาบอกว่าเด็กสมัยนี้มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น ถ้าเราอยากให้ลูกของเรามีสมาธิที่ดีเราก็ควรจะทำสมาธิแล้วก็อ่านหนังสือที่ทำให้เราใจเย็นตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้อง พีคลองอ่านดูนะจ๊ะ พอดีว่าพี่อ่านค้างไว้แถวแถวศีลข้อสามนะจ๊ะ กาเมสุมิจฉาจารา ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม พอดีว่า พี่กำลังจะออกข้อสอบนะจ๊ะ เพราะเด็กสมัยนี้ทำอะไร มักจะผิดศีลธรรมอะจ๊ะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะ ไปจ้ะ เมื่อคืนพีคเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
นอนหลับสบายดีมากเลยค่ะ ยิ่งได้หมอนมาเพิ่มอีกใบ พีคยิ่งหลับสบายเหมือนตอนที่นอนอยู่ที่คอนโดเลยนะคะ
อืม อืม พี่อยากรู้เหมือนกันว่าแฟนของพีคเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ที่ทิ้งลูกแบบนี้ เออคือ พี่ขอโทษจ้ะคือพี่เป็นคนพูดตรงๆอะ ยิ่งเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัว ผิดศีลธรรมพี่ยิ่งทนไม่ได้ ขนาดพี่เป็นคนอื่นพี่ยังเป็นห่วงพีคเลยจ้ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะพี่มิม จริงๆพ่อคงไม่ได้อยากทิ้งลูกหรอกค่ะ แต่เขาแค่ติดขัดปัญหาบางอย่าง แต่อีกไม่นานหรอกค่ะ เขาคงจัดการได้
แต่พี่ก็ให้กำลังใจพีคนะ เท่าที่พี่เห็นนิสัยของผู้ชายเนี่ย พี่ว่าพีคอย่าหวังอะไรมากเลยดีกว่า
ก็ไม่แน่หรอกนะคะพี่มิม พิกเชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องรักลูก ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ เขาก็ต้องกลับมาหาลูกค่ะ เพราะเขาอยากมีลูกมาก แต่มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขามีลูกไม่ได้ แต่พิกมีลูกให้เขาได้ ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาพิกค่ะ พิกมั่นใจ
จ้ะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น